โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม eakrock Chanel นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย คืนที่2เวลาเที่ยงคืน นะครับ เราก็มาอยู่กันในคืนที่2แล้วนะครับ สังเกตว่านะครับจากคืนแรกนะครับฟ็อกซี่จะออกมาหาเรานะครับ ตอนตี 4ถึงตี 5นะครับ แล้ววันนี้เรามาดูกันว่าเขาจะออกมาหาเราตอนตีอะไรนะครับ ในตอนนี้นะครับบอนนี่ก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาก่อนเพื่อนเลย ในขณะที่ โฟนกายนะครับยังบ่นไม่เสร็จ เอานะครับ เรามาติดตามดูกันว่าคืนนี้จะรอดไปได้ดีไหม
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage
นะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ส่วน
I've heard he becomes awful
ภาคนี้หลักๆเลยนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่ง เปิดกล้องระแวงพวก ตัวชิก้า บอนนี่นะครับ ส่วนเฟรดดี้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ารับมือยังไงลืมแล้ว แต่ขออย่าแค่ให้พลังงานหมดแค่นั้นพอครับ ส่วนกล้องหลักๆเนี่ยเราจะดูแค่ฟ็อกซี่นะครับ ตามที่ระบุไว้ ใน part ที่1เลย
Be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react.
โอเค ครับ จังหวะนี้ก็รอไปครับ
Not that you would be in any danger, of course.
เราจะดูว่าเหล่า
I'm not implying that.
หุ่นนั้นจะออกมาหาเราหรือเปล่า
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems to be unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched.
จนตอนนี้ก็ยังไม่ เห็นวี่แววอะไร
I don't know. Anyway,
เลยนะ ครับ
I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
ก็รอไปยาวๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ชิกะออกมาแล้วเหลือแค่เฟรดดี้นะครับ ฟ็อกซี่ก็ยังไม่โผล่ โอ้ บอนนี่กลับมาแล้ว เอาละครับ ไปหรือยังเอ่ย ยังนะครับ ฟ็อกซี่ก็ยังไม่โผล่นะครับ ไปหรือยัง ยังไม่ไปอีก อยู่ยาวจังวะมันเปลืองพลังงานนะเฟ้ย ไปยัง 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 น่าจะไปแล้วมั้ง โอเค ไปละ เปิด โอเคครับ เราก็รอยาวๆไปนะครับ เราต้องคอยฟังเสียงเท้าหุ่นพวกนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ เผื่อมัน เวลามีเสียงเดินนะครับ เราต้องเช็คไฟตลอดนะครับ พยายามเช็ค เปิดไฟเช็คนะครับ แล้วก็เช็คกล้อง พยายามอย่าให้คลาดสายตาครับ แต่ก็ประหยัดแบตไว้หน่อยนิดนึงก็ดีนะ ไปแล้วไปแล้ว คืนนี้มันต้องมีเจ็บตัวไม่ยามก็หุ่นนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้พลังงานก็เหลือ 70 แล้วนะครับ ในเวลาตีสองถือว่าทำมาได้ดีอยู่นะครับ ง่อย รอรอรอ เมื่อไหร่จะ6 โมง โอเคครับ ตอนนี้ฟ็อกซี่ก็ยังไม่มีแววว่าจะโผล่มานะครับ คืนนี้ฟ็อกซี่น่าจะโผล่ตอนประมาณตีสามนะครับ โอเค ไม่มีใครนะครับ เหมือนตัวเราที่ไม่มีเธอ อึ๊บ บ่นอะไรฟะ เอาละนะครับ ฟ็อกซี่ตอนนี้เปิดม่านมาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะออกมาตอนไหน ฟ็อกซี่ออกมาตอนเวลาตีสอง นะครับ ในวันนี้ ปึ๊บ อ๋อบอนนี่มา ฟ็อกซี่ก็ยังเปิดม่านรออยู่นะครับ คือไม่เข้าใจทำไมบอนนี่กับชิก้าเขาต้องยืนแช่ด้วย มันเปลืองพลังงานนะ ไม่สักตัวก็ตัวเดียวอ่ะ สองตัวนี้นะครับ เขาจะชอบมายืนเกาะอยู่หน้าประตูนะครับ เพื่อขอแสงไฟแล้วก็ดูดพลังงานเราไปแบบจวบจวบเลย เอาละครับ เขายังไม่ไปอีกครับ ในขณะที่ผมบ่นอยู่นี่เขาก็ยังไม่รู้ตัว เอาละครับ เปิดกล้องเช็คแป๊บนึงปุ๊บ โอเคนะครับ เขาก็ยังไม่ไปอยู่ดี เอ๊ะ ทำไมเหมือนลุงแถวบ้านผมเลยอะ ปึ๊บ ฟ็อกซี่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไปหรือยัง โอเค ยังไม่ไปนะครับ หน้าด้านจริงๆ เอาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ พลังงานเหลืออยู่ที่ 47 นะครับ ในจังหวะที่ตีสามนะครับ เรามาดูกันว่าคืนนี้จะรอดไปได้ไหม ตอนนี้ฟ็อกซี่นะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเลย ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกมานะครับ โอเค บอนนี่ไปละ โอเคครับ จังหวะนี้ก็เช็คไฟนะครับ แล้วก็นั่งรอสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ตี 4แล้วนะครับฟ็อกซี่ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกมานะครับ อุชิกะมา โอเคครับชิกะไปแล้ว ฟ็อกซี่นะครับก็ยังอยู่ที่เดิม โอเคครับยังไม่มีใครมานะครับเราเปิดกล้องเช็คแป๊บหนึ่งปึ๊บ การมาของฟ็อกซี่นะครับ อาจจะร้องเพลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดม่าน ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว เราเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเพื่อย้อนวันวาน เอาแล้วครับ รอแล้วจังหวะนี้ จะรอดหรือเปล่าตี 4นะครับกับแบตอีก 31% นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมานะอึ๊บเปิดกล้องปึ๊บบอนนี่มา แบตเหลือ29แล้วไม่นะ จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โหอย่ายืนแช่สิบอนนี่ ไม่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 คุณเถอะ นายจะยืนแช่แบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันพลังงานของยามนะไม่ใช่ของหุ่นออกไป โอเคไปแล้วนะครับปึ๊บ ฟ็อกซี่นะครับก็ยังยืนอยู่ที่ชิก้ามา โอเคนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ชิกะนี่คือเป็นลูกค้าประจำหน้าห้องผมเลยนะเขาชอบมายืนแช่อยู่ประจำเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไล่เขาไปยังไงนะครับบอกว่าไม่มีพิซซ่าแล้วก็ยังไงอยู่ ก็เคยพูดไปแล้วแหละครับแต่เขายังยืนอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหนในขณะที่แบตเหลืออีก 17% 16 แล้ว 15 แล้วเขาก็ยังไม่ไปนะครับ แบตเหลือ 14 แล้วเขาก็ยังไม่ไปนะครับ เหมือนเขาจงใจหรือโกรธอะไรผมสักอย่างแล้วมายืนประท้วงอยู่หน้าห้อง 12 แล้วเหลือ 12 แล้ว ไม่ได้การแล้วครับ เหลือ 10% แล้ว 11% เหลือ 10% แล้วเขาไปหรือยังยังไม่ไปนะครับ เมื่อไหร่จะ6 โมงไม่ไม่ไม่ 6 โมงเร็วๆ6 โมง 6 โมง เหลือ 9% แล้ว8แล้ว8แล้ว โอเคชิกะไปแล้วครับปึ๊บ บอนนี่มาเอ้ยโอ้โห6 โมงพอดี ถือว่ารอดตัวไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ